สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงจากยักษ์ในใจ podcast ที่จะพาคุณไป ปลดล็อกยักษ์ในใจของพฤติกรรมมนุษย์ที่อยู่รอบตัวเรา วันนี้เราจะมาคุยเรื่องทำไมเราถึงรู้สึกว่ายังไม่เก่งพอ ทั้งที่คนอื่นมองว่าเราเก่ง หรือสภาวะที่เรียกว่า Imposter Syndrome คุณเคยเป็นไหมครับ ในวันที่คุณได้รับคำชม วันที่คนอื่นกำลังตบมือให้กับความสำเร็จของคุณ หรือในวันที่คุณเพิ่งได้รับการเลื่อนขั้น ข้างนอกเนี่ยทุกอย่างดูดีไปหมด ผู้คนยิ้มให้คุณ บอกว่าคุณเก่งจัง สุดยอดมาก แต่ลึกๆข้างใน ลึกมากๆในใจของคุณ มันกลับมีเสียงหนึ่ง ดังขึ้นมาเบาๆ เสียงนั้นมันกระซิบว่า ฟลุกหรือเปล่า เดี๋ยวเขาก็จับได้ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นสักหน่อย ความรู้สึกเหมือนกับเรากำลังหลอกคนอื่นอยู่ ความรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้มา ตำแหน่งนี้คำชมนี้ มันไม่ใช่เพราะความสามารถที่แท้จริงของเรา แต่เป็นเพราะโชคช่วย เป็นเพราะคนอื่นเขาประเมินเราสูงเกินไป หรืออาจจะเป็นเพราะเราทำงานหนัก จนคนอื่นเขาไม่ทันสังเกตเห็นข้อบกพร่องที่อยู่เต็มไปหมดของเรา คุณพยักหน้าให้กับคำชมเหล่านั้น คุณยิ้มรับ แต่ในใจคุณกำลังสั่น คุณรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวปลอม ที่กำลังสวมหน้ากากของคนที่เก่งกาจ และคุณก็แค่รอเวลา รอวันที่หน้ากากนี้จะหลุดออก แล้วทุกคนก็จะรู้ความจริง ว่าจริงๆ แล้ว คุณไม่ได้รู้อะไรเลย ความกลัวว่าจะถูกเปิดโปง ทั้งๆที่ไม่มีใครกำลังไล่จับคุณ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ ถ้าคุณกำลังต่อสู้กับความรู้สึกว่า ฉันไม่ดีพอ หรือฉันไม่คู่ควร ทั้งๆที่หลักฐานรอบตัวมันอาจจะบอกตรงกันข้าม ตอนนี้คือพื้นที่ของคุณครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงยักษ์ตัวใหญ่ที่ทรงพลังตัวนี้ ยักษ์ที่คอยบอกเราว่า เราเป็นตัวปลอม ภาพที่คุ้นเคยมากๆของความรู้สึกนี้ มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกเวลา และมันก็แนบเนียนมากๆ จนบางทีเราก็ไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกมันครอบงำอยู่ ลองนึกภาพตามนะครับ ในห้องประชุม ทุกคนกำลังระดมสมอง เสนอความคิดเห็นกันอย่างเผ็ดร้อน แต่คุณกลับนั่งเงียบ ทั้งๆที่ในหัวคุณก็มีไอเดียดีๆ ผุดขึ้นมา แต่ยักษ์ในใจมันตะโกนบอกคุณว่า อย่าเลย ความคิดเธอมันไม่ฉลาดพอหรอก เดี๋ยวพูดไปก็ขายหน้าเขา เก็บไว้ดีกว่า มันอาจจะฟังดูโง่ คุณเลยเลือกที่จะเก็บมันไว้ แล้วสักพักก็มีเพื่อนร่วมงานอีกคนพูดไอเดียที่คล้ายๆ กันกับที่คุณคิดเป๊ะๆออกมา แล้วทุกคนก็แบบ เฮ้ย ดีมากทำไมคิดไม่ได้นะ แล้วคุณก็ได้แต่คิดในใจว่า เห็นไหม รู้งี้พูดไปก็ดี แต่คุณก็ไม่เคยพูดมันออกไป หรือบางคนเวลาได้รับมอบหมายงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทาย แทนที่คุณจะรู้สึกตื่นเต้น หรือดีใจที่ได้รับโอกาส ความรู้สึกแรกที่พุ่งเข้ามากลับเป็นความกลัว ความหนักอึ้ง คุณกลัวว่าจะทำมันไม่ได้ กลัวว่าจะทำให้ทีมผิดหวัง กลัวว่านี่จะเป็นงานที่พิสูจน์ว่าคุณไม่เก่งจริงอย่างที่เขาคิด ผลลัพธ์คืออะไรครับ คุณเลยพยายามทำงานหนักเป็น2เท่า 3 เท่า คุณเช็คทุกอย่างซ้ำๆ ไม่ยอมปล่อยวาง ไม่กล้าส่งงานง่ายๆ คุณทำงานล่วงเวลาจนบางครั้งมันนำไปสู่ภาวะหมดไฟ ที่น่าเศร้าคือ คุณไม่ได้ทำงานหนักเพื่อความสำเร็จ แต่คุณกำลังทำงานหนักเพื่อปกป้องตัวเอง ไม่ให้ถูกจับได้ว่าคุณไม่เก่งจริง บางคนเป็นหนักถึงขั้นไม่กล้ารับคำชมตรงๆ พอมีคนชมว่างานคุณสุดยอดมากเลยครับ คุณกลับรีบตอบไปว่า โอ้ยไม่หรอกครับ ทีมช่วยกัน หรือฟลุกครับคราวหน้าไม่รู้จะทำได้แบบนี้ไหม คุณกำลังปัดความสำเร็จนั้นออกจากตัว เพราะการยอมรับมันตรงๆ มันรู้สึกเหมือนกำลังโกหก มันรู้สึกไม่สบายใจที่จะรับเครดิตนั้นไว้ หรือแม้แต่ตอนสมัครงาน คุณมองคุณสมบัติในประกาศ คุณมีครบทุกข้อ เกินด้วยซ้ำ แต่คุณก็ยังลังเลที่จะกดส่งใบสมัคร เพราะคุณมัวแต่ไปโฟกัสอยู่ข้อเดียวที่คุณอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญ คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว คุณอาจจะพร้อมกว่าของอื่นหลายคนด้วยซ้ำเนี่ยแหละครับ อาการของคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวปลอม มันไม่ใช่ความถ่อมตัวที่สวยงาม แต่มันคือความกลัวที่ฝังลึกว่าเราไม่คู่ควร และมันกำลังขโมยโอกาสดีๆ ไปจากชีวิตเราทีละน้อยโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะครับ ทั้งๆที่เราก็พยายาม เราก็ทำได้ แต่ทำไมยักษ์ในใจตัวนี้ มันถึงเสียงดังเหลือเกิน มันมาจากไหน ในทางจิตวิทยา ความรู้สึกนี้มันมีชื่อเรียกนะครับ เขาเรียกว่า ภาวะนักต้มตุ๋นหรือปรากฏการณ์ตัวปลอม Imposter Phenomenon และสิ่งที่น่าสนใจที่สุด และอาจจะทำให้คุณประหลาดใจก็คือ ภาวะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนที่ไม่เก่งนะครับ แต่มันมักจะเกิดขึ้นกับคนที่เก่ง คนที่ประสบความสำเร็จสูง คนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่คาดหวังสูง หรือคนที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ยิ่งคุณเก่ง ยักษ์ตัวนี้มันอาจจะยิ่งเสียงดัง เพราะเดิมพันมันสูงขึ้น คุณกลัวว่าจะรักษามาตรฐานนั้นไม่ได้ มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องความสามารถ แต่เป็นปัญหาเรื่องการรับรู้ความสามารถของตัวเอง พูดง่าย ๆ คือ คุณเก่ง แต่คุณไม่เชื่อว่าคุณเก่ง เราลองมาค่อยๆ ถอดรหัสกันดูครับ ว่ารากของมันมาจากไหนได้บ้าง อย่างแรกเลย มันมักจะย้อนกลับไปถึงวัยเด็ก หรือวิธีการเลี้ยงดูครับ บางคนอาจจะเติบโตมาในบ้านที่ความสำเร็จทางวิชาการ หรือการเป็นที่หนึ่งคือทุกสิ่ง คุณจะได้รับคำชม คุณจะได้รับความรัก ก็ต่อเมื่อคุณทำได้ดีที่สุด พอเราโตขึ้น เราเลยผูกคุณค่าของตัวเอง ไว้กับผลงานอย่างแยกไม่ออก ถ้าผลงานไม่สมบูรณ์แบบ มันก็แปลว่าเราไม่ดีพอ ความรักที่เราได้รับมันเลยเหมือนมีเงื่อนไข หรือในทางตรงกันข้าม บางคนอาจจะเติบโตมาโดยที่ถูกชมว่าฉลาด หรือเก่งมาตลอด โดยที่อาจจะไม่ต้องพยายามมาก พอโตขึ้น มาเจอโลกจริงที่มันมีเรื่องยาก ที่มันมีคนที่เก่งกว่าเรา ที่เราต้องพยายามอย่างหนักกว่าจะได้อะไรมา เราเลยรู้สึกเหมือนกำลังทำให้ภาพลักษณ์เด็กเก่งของเราพังทลายลง เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ฉลาดจริงอย่างที่เขาเคยพูดกัน เราแค่แกล้งทำมาตลอด รากที่สองที่ทรงพลังมากคือ ลัทธิความสมบูรณ์แบบหรือ perfectionism ครับ คนที่ติดกับดักนี้ไม่ได้มองโลกเป็นแถบสีเทา แต่มองเป็นแค่ขาวกับดำ0กับ 100 ถ้างานนี้ทำได้ 99%เขาจะไม่มอง 99%ที่ทำได้ แต่เขาจะจมอยู่กับ 1%ที่มันพลาดไป ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ มันจะถูกขยายใหญ่ในใจเขา จนกลบความสำเร็จทั้งหมด ยักษ์ในใจจะชี้ไปที่ 1%นั้นแล้วบอกว่า เห็นไหม เธอมันห่วยแตก เธอมันไม่รอบคอบ คนกลุ่มนี้มักจะตั้งมาตรฐานไว้สูงลิบหลิ่ว สูงจนเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์คนไหนจะทำถึง แล้วพอทำไม่ถึงก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อว่าตัวเองไม่เก่ง ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว มาตรฐานนั้น คนปกติเขาไม่ตั้งกัน รากที่ 3 ซึ่งสมัยนี้เป็นกันเยอะมาก และเป็นตัวเร่งที่ร้ายกาจคือ การเปรียบเทียบทางสังคมครับ เราอยู่ในยุคที่เราเห็นภาพความสำเร็จของคนอื่นตลอดเวลา เราเปิดโลกออนไลน์ขึ้นมา เราเห็นเพื่อนร่วมรุ่นได้เลื่อนขั้น เราเห็นคนอื่นเปิดธุรกิจใหม่ เราเห็นชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว แต่สิ่งที่เราเห็นมันคือฉากหน้า มันคือไฮไลท์ที่เขาคัดมาแล้วว่าเป็นช็อตที่ดีที่สุดในชีวิตเขา เราไม่เห็นความล้มเหลว เราไม่เห็นน้ำตา เราไม่เห็นวันที่เขานอนไม่หลับ เราไม่เห็นความพยายามและความยุ่งเหยิงหลังบ้านของเขา ปัญหาคือเราดันเอาฉากหลังที่ยุ่งเหยิง รกรุงรัง และเต็มไปด้วยความผิดพลาดของเรา ไปเปรียบเทียบกับฉากหน้าที่สวยหรูของคนอื่น มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะรู้สึกด้อยกว่า เราจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่เก่งเหมือนเขาทำไมชีวิตเรามันยากจัง โดยลืมไปว่า เขาก็มีมุมที่ยุ่งเหยิง เขาก็มีวันที่รู้สึกแย่เหมือนกัน แค่เขาไม่ได้โพสต์ให้เราเห็น และรากสุดท้ายที่สำคัญมากคือ วิธีที่เราให้ความหมายกับความสำเร็จและความล้มเหลวครับ คนที่รู้สึกว่าเป็นตัวปลอมเวลาทำอะไรสำเร็จ มักจะอธิบายว่ามันเป็นเพราะปัจจัยภายนอก เช่น โอ้ ที่ทำได้เพราะโชคดีครับ เพราะมีคนช่วย เพราะจังหวะมันได้ เพราะข้อสอบมันง่าย เขาไม่เคยให้เครดิตตัวเองเลย ไม่เคยพูดว่าฉันทำได้เพราะฉันเก่ง เพราะฉันพยายาม แต่ในทางตรงกันข้าม เวลาทำอะไรล้มเหลว แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เขาจะรีบอธิบายทันทีว่าเป็นเพราะปัจจัยภายใน เพราะฉันไม่เก่งเอง เพราะฉันโง่ เพราะฉันพยายามไม่พอ เพราะฉันมันแย่ เห็นไหมครับ พอเราโยนความสำเร็จทั้งหมดให้คนอื่น ให้โชคชะตา แล้วเก็บความล้มเหลวทุกอย่างไว้กับตัว มันก็ไม่แปลกเลยที่ในใจเราจะสะสมแต่ความรู้สึกว่า ฉันไม่ดีพอ ทั้งๆที่ความจริง ความสำเร็จนั้นมันเกิดขึ้นเพราะคุณลงมือทำ มันเกิดขึ้นเพราะความสามารถของคุณ โชคหรือคนอื่นอาจจะเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆ แต่คุณคือคนทำมันครับ ทั้งหมดนี้มันหล่อหลอมให้ยักษ์ในใจตัวนี้ มันแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ มันคอยกระซิบคอยบั่นทอนเรา จนเราลืมไปแล้วว่า ความสามารถที่แท้จริงของเรา มันหน้าตาเป็นอย่างไร
พอเรารู้ที่มาของมันแล้ว พอเราเริ่มเห็นหน้าตาของยักษ์ตัวนี้ชัดขึ้น คำถามต่อมาคือ แล้วจะทำยังไงกับมันดี จะไล่มันไปได้ยังไง สิ่งแรกที่ผมอยากให้คุณรู้ และอยากให้คุณกอดความรู้สึกนี้ไว้แน่น ๆ คือ คุณไม่ได้ผิดที่รู้สึกแบบนี้ การที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่เก่ง จริงๆ แล้วมันอาจจะกำลังบอกอะไรเราบางอย่างในทางที่ดีก็ได้นะครับ มันอาจจะกำลังบอกว่า คุณใส่ใจ คุณแคร์ผลงานของคุณ คุณอยากทำมันออกมาให้ดี คุณไม่ได้เป็นคนที่มั่นใจแบบผิดๆ หรือมั่นใจแบบไม่ลืมหูลืมตาจนประมาท ความรู้สึกนี้มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือน ว่าเรากำลังก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย เรากำลังทำอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเรา ซึ่งนั่นคือสัญญาณของการเติบโตครับ ดังนั้นแทนที่เราจะพยายามฆ่ายักษ์ตัวนี้ให้ตาย หรือพยายามเถียงมันให้ชนะ ซึ่งมักจะไม่ชนะหรอกครับ เพราะมันอยู่ในหัวเราเอง ลองเปลี่ยนใหม่ครับ ลองรับฟังมัน แต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อมันทั้งหมด ลองฝึกแยกแยะระหว่างความรู้สึกกับความจริง นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ ครั้งต่อไปที่ยักษ์ในใจมันตะโกนว่า เธอทำไม่ได้หรอก เธอมันไม่เก่ง ให้เราหยุด หายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆในใจว่า โอเค ฉันได้ยินนะ ฉันรับรู้ว่า ฉันกำลังรู้สึกกลัว ฉันกำลังรู้สึกว่า ฉันไม่เก่ง เห็นคำว่า รู้สึกไหมครับ นั่นคือความรู้สึก มันจริงในฐานะความรู้สึก แต่มันอาจจะไม่ใช่ความจริงของโลกภายนอก จากนั้นให้เราลองมองหาความจริง ความจริงคืออะไร ความจริงคือ ฉันเคยทำโปรเจกต์ที่ยากแบบนี้สำเร็จมาแล้ว3 ครั้ง ความจริงคือ ฉันเรียนเรื่องนี้มา และฉันเตรียมตัวมาอย่างดี ความจริงคือ หัวหน้าฉันเลือกฉัน เพราะเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวฉัน ความจริงคือ ต่อให้พลาด มันก็คือการเรียนรู้ มันไม่ใช่จุดจบของโลก ฉันจะไม่ถูกไล่ออกเพราะเรื่องนี้ ลองใช้คำว่า และ แทนคำว่า แต่ครับ แทนที่จะพูดว่า ฉันกลัว แต่ฉันต้องทำ ซึ่งมันคือการต่อสู้กัน การปฏิเสธความกลัว ลองพูดว่า ฉันรู้สึกกลัว และฉันก็จะลงมือทำมันอยู่ดี ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อม และฉันก็มีความสามารถพอที่จะเรียนรู้ระหว่างทางได้ การทำแบบนี้มันคือการยอมรับความรู้สึก โดยไม่ให้มันมาหยุดยั้งการกระทำของเรา เราแค่พกความกลัวนั้นไปกับเราด้วย ไม่เป็นไรเลยครับ คนที่กล้าหาญไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่คือคนที่ลงมือทำทั้งที่ยังกลัวอยู่ อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้มากคือ การสะสมหลักฐานครับ คนที่รู้สึกเป็นตัวปลอม มักจะมีความจำสั้นในเรื่องความสำเร็จของตัวเอง แต่จำแม่นมากเรื่องความล้มเหลว เราต้องแก้ทางมันครับ ลองหาขวดโหลเล็กๆ หรือสร้างไฟล์เอกสารลับในคอมพิวเตอร์ หรือสมุดโน้ตสักเล่มหนึ่ง ตั้งชื่อมันว่า แฟ้มความจริงก็ได้ครับ ทุกครั้งที่คุณทำอะไรสำเร็จ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ วันนี้ present ผ่านฉลุย วันนี้กล้าพูดแสดงความเห็นในที่ประชุม วันนี้ลูกค้าส่งอีเมลมาชม วันนี้แก้ปัญหายากๆได้ ให้เขียนมันลงไป เก็บมันไว้ บันทึกมันไว้ ในวันที่คุณรู้สึกแย่ ในวันที่ยักษ์ในใจมันเสียงดัง ตะโกนใส่คุณว่า เธอไม่เคยทำอะไรดีเลย ให้คุณเปิดแฟ้มความจริงนี้ออกมาอ่าน นี่คือความจริง นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้ ว่าคุณเก่ง ว่าคุณทำได้ มันไม่ใช่เรื่องฟลุก เพราะมันเกิดขึ้นซ้ำๆ และมันคือฝีมือของคุณเอง
และสุดท้าย ลองพูดมันออกมาครับ หาเพื่อนสนิท คนที่คุณไว้ใจ หรือแม้แต่ที่ปรึกษา แล้วลองเล่าความรู้สึกนี้ให้เขาฟัง เฮ้ย ฉันรู้สึกว่า ฉันไม่เก่งเลยว่ะ ฉันกลัวคนอื่นจับได้ คุณจะประหลาดใจครับ ที่พบว่าคนเก่งๆ ที่คุณชื่นชมหลายคน ก็รู้สึกแบบเดียวกับคุณเป๊ะเลย การรู้ว่าเราไม่ได้เป็นแบบนี้คนเดียว มันทรงพลังในการปลอบประโลมใจเราได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ การอยู่กับความรู้สึกนี้ ไม่ได้แปลว่าเราต้องกำจัดมันให้สิ้นซาก วันหนึ่ง มันอาจจะหายไป หรือมันอาจจะยังอยู่กับเราเบาๆ แต่นั่นไม่สำคัญเท่า เราเรียนรู้ที่จะเต้นรำไปกับมัน เรียนรู้ที่จะได้ยินเสียงของมัน แต่เลือกที่จะฟังเสียงของความจริง และเสียงของหัวใจเราให้ดังกว่าครับ
ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมอยากชวนคุณมาสำรวจยักษ์ของคุณสักหน่อยครับ ลองใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองสักครู่นะครับ ลองนึกย้อนไปถึงครั้งล่าสุด ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง หรือรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวปลอม มันเกิดขึ้นตอนไหนครับ ตอนที่คุณกำลังจะเริ่มงานใหม่ ตอนที่ได้รับคำชม หรือตอนที่เห็นคนอื่นทำได้ดีกว่า แล้วเสียงนั้นมันพูดว่าอะไรกับคุณ มันใช้คำพูดแบบไหน ที่มักจะทำให้คุณใจแป้วได้เสมอ มันบอกว่าคุณโง่ ฟลุก หรือยังดีไม่พอ ลองฟังเสียงนั้นชัดๆ ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องโกรธมัน แค่รับรู้ว่า อ๋อ หน้าตาของยักษ์ในใจเรามันเป็นแบบนี้นี่เอง มันชอบพูดคำนี้นี่เอง แค่รับรู้เขา เหมือนดูตัวละครในหนังตัวหนึ่ง ทีนี้ผมอยากให้คุณลองหาหลักฐานความจริง ชิ้นเล็กๆ สักหนึ่งชิ้น ที่จะใช้สู้กับคำพูดนั้น ไม่ต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ระดับชาติครับ เอาแค่เรื่องเล็กๆก็พอ ถ้ามันบอกว่า เธอไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลย ลองนึกถึงความจริงสักอย่าง เช่น แต่ฉันก็เรียนจบมาได้นะ แต่ฉันก็ดูแลคนในครอบครัวได้ดีนะ หรือแต่ฉันก็เพิ่งทำกับข้าวอร่อยไปเมื่อวานนี้ หรือแต่ฉันก็ตื่นมาทำงานได้ทุกวันนะ ถ้ามันบอกว่าเธอไม่ฉลาด ลองนึกถึงความจริง แต่ฉันก็เพิ่งแก้ปัญหานั้นให้เพื่อนไปนะ หรือฉันก็อ่านหนังสือเล่มนั้นจบนะ การบ้านทางคิดในวันนี้ คือการเก็บหลักฐานชิ้นเล็กๆ นี้ไว้กับตัวครับ
ครั้งต่อไปที่ยักษ์ตัวนั้นมันเริ่มส่งเสียง ให้คุณหยิบหลักฐานความจริงชิ้นนี้ขึ้นมา ไม่ต้องเถียงมัน ไม่ต้องตะโกนกลับ แค่กอดความจริงชิ้นนี้ไว้ แล้วบอกกับตัวเองเบาๆว่า ฉันได้ยินเธอนะ ที่บอกว่าฉันไม่เก่ง แต่ฉันก็รู้ความจริงของฉันเหมือนกัน ว่าฉันก็ทำสิ่งนี้ได้ดี แล้วคุณล่ะครับ ความจริงชิ้นเล็กๆ ที่คุณจะเลือกเก็บไว้กับตัว เพื่อใช้เป็นเกราะป้องกันใจในวันนี้ คืออะไรจำไว้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องไร้ที่ติ เพื่อที่จะมีคุณค่า คุณมีคุณค่าในแบบที่คุณเป็น ทั้งในส่วนที่เก่งกาจและในส่วนที่กำลังพยายามกำลังเรียนรู้ หรือแม้แต่ในส่วนที่เคยผิดพลาด ทั้งหมดนั้นคือคุณ และคุณคู่ควรกับความสำเร็จทั้งหมดที่คุณได้รับ ขอบคุณที่ติดตาม เสียงจากยักษ์ในใจในวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ